สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันนะครับกับช่องยูทูบเกตน์สิรีฟาร์ม เอาไก่หนุ่มนะครับ เยียแดงเพิ่งจับจากฝูงไม้ชมหนึ่งตัว ตัวนี้ไก่อายุ 6 เดือนนะครับ น้ำหนักตอนนี้ก็ 2.5 โลครับ รอยชน 2627 นะครับ ช่วงดีครับ เยียแดงรอๆเลยนะครับตัวนี้ เป็นเยียร้อยครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนินะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาทักทายหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลง ID ไลน์พร้อมเบอร์โทรให้ที่ใต้คอมเมนต์ครับ สนใจก็กดเข้าที่ใต้คลิปนี้นะครับ ดูครับ ไก่หนุ่มเยียรอๆนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มนะครับ ขอบคุณครับ